วันนี้จะมาแบ่งปันเรื่องการ ถามค้าน พยานโจทก์ กรณีคดีขาดอายุความ เช่นบัตรเครดิต นับตั้งแต่วันผิดนัดผิดสัญญา หรือนับตั้งแต่วันที่ชำระหนี้ครั้งสุดท้าย เกินกำหนด 2 ปี อย่างนี้เป็นต้นนะครับ เราจะถามค้านพยานโจทก์ยังไง เราจะถามค้านพยานโจทก์ยังไง เวลาสืบพยาน นะครับ ก่อนอื่นต้องบอกกันว่าเราต้อง สอบข้อเท็จจริงในคดีทั้งหมดนะครับ ทุกคดีที่เราจะทำเนี่ยทนายทุกคนต้องสอบข้อเท็จจริงให้ ครบถ้วนก่อน ดูพยานหลักฐานพยานเอกสารพยานบุคคลที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับ ดู statement ดูใบเสร็จรับเงินที่เราชำระครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ ดูคำฟ้อง ดูเอกสารท้ายฟ้อง ดูสัญญา ดู ใบเสร็จ ใบแจ้งหนี้ ดู notice หนังสือทวงหนี้ ดูทั้งหมดนะครับ ถ้าเราสู้เรื่องประเด็นว่าคดีขาดอายุความเนี่ย ก่อนอื่นต้องบอกว่าคดี เรื่องกรณีที่ ศาลจะหยิบยกเรื่องคดีขาดอายุความขึ้นมาพิจารณาได้ก็ต่อเมื่อ จำเลยยื่นคำให้การต่อสู้คดี ในเรื่องของอายุความ นะครับฉะนั้นว่า ใครเป็นฝ่ายจำเลยเนี่ยจะต้องยื่นคำให้การต่อสู้คดีเรื่องนี้ ต้องสู้ว่าคดีขาดอายุความยังไง ไม่ใช่บอกแค่ว่าคดีขาดอายุความนะ เราต้องใส่รายละเอียดใส่ข้อเท็จจริงด้วย ว่าคดีนี้ ทำบัตรเครดิตตั้งแต่เมื่อไหร่ ได้มีการส่งชำระหนี้มาอย่างไง และครั้งสุดท้าย ชำระหนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ ครั้งสุดท้าย หรือมีการผิดนัดชำระหนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ นับระยะเวลามาจนถึงวันฟ้อง นับแต่วันชำระหนี้ครั้งสุดท้าย มาจนถึงวันฟ้อง เกินกำหนด 2 ปีหรือเปล่า นะครับ ถ้าเกินกำหนด ก็เข้าข่ายเข้าเกณฑ์ คดีขาดอายุความ อย่างนี้เป็นต้นเนาะ เวลาจะไปถาม พยานฝ่ายโจทก์ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นตัวแทนของธนาคารสถาบันการเงิน หรือบางกรณีก็ถ้าเป็นทนายความนั่นแหละ รับมอบอำนาจขึ้นเบิกความเองก็มี หลายๆแบงก์หลายๆคดีก็จะเป็นอย่างนั้นนะครับ เราในฐานะที่เป็นฝ่ายจำเลย เป็นทนายจำเลย เราจะซักค้านยังไง ในประเด็นเรื่องอายุความ เวลาเบิกความฝ่ายโจทก์เนี่ยก็จะเบิกความตาม pattern นะครับ เบิกความตาม pattern คดี ฝ่ายจำเลยไปทำบัตรเครดิตตั้งแต่เมื่อไหร่มีการกด ซื้อสินค้าและบริการ มีการกด ใช้เงินสด เป็นจำนวนเงินเท่าไหร่ นะครับ หลังจากนั้นมีการชำระหนี้อะไรไปบ้าง และมีการผิดนัดชำระหนี้ โจทก์ธนาคารโจทก์ได้ออกหนังสือทวงถาม แล้วไม่ชำระ จึงนำมาฟ้องคดีนี้ อย่างนี้เป็นต้นเนาะ เวลาเราถามค้านเนี่ยถามว่าเราจะถามยังไง พอโจทก์สืบพยานไม่หมดเสร็จสรรพเรียบร้อย เราฝ่ายทนายจำเลยเราจะลุกขึ้นถามค้านจะถามประเด็นเรื่องอายุความถามยังไง ถามยังไง ถามยังไง เพื่อให้ได้ข้อเท็จจริงว่าคดีมันขาดอายุความ ก่อนอื่นเราก็ต้องไปที่ประเด็นหลักก่อนว่า การที่จะนับเรื่องอายุความว่าขาดไม่ขาดแล้วก็ต้องไปดูว่าวันผิดนัดผิดสัญญาหรือชำระหนี้ครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ นะครับ โดยอาจจะมีเรื่อง statement หรือใบเสร็จ หรือ notice นะครับ แต่ถ้าเรามีข้อมูล เช่นการชำระหนี้ มีใบเสร็จ ที่เรา ไปชำระหนี้ครั้งสุดท้ายหรือหลักฐานการชำระหนี้ครั้งสุดท้าย เราก็มาประกอบการถามค้านได้เลย นะครับ แล้วก็วิธีการเปิดคำถามก็ต้อง ยิงไปที่คำถามว่า คดีนี้เนี่ย จำเลยเนี่ยได้มีการชำระหนี้ครั้งสุดท้าย เมื่อไหร่ ถามพยานโจทก์เลย ชำระหนี้ครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ ถ้าพยานตอบจำไม่ได้ถ้าเรามีเอกสารหนึ่งเราก็ถาม ครั้งสุดท้ายถ้าดูจากเอกสารใบเสร็จรับเงินของ โจทก์ที่ออกให้กับ จำเลยครั้งสุดท้ายคือชำระยอดเท่าไหร่บาท วันที่เท่าไหร่ นะครับ นั่นคือครั้งสุดท้ายนะครับ หรือบางกรณีอาจจะมี ยอดทวงถาม ซึ่งใบแจ้งหนี้บางครั้งมันดูไม่ออก ใบแจ้งหนี้บางครั้งดูไม่ออกเพราะมันดู ทวงหนี้สะสมมาเรื่อยๆนะครับสะสมมานะครับถ้าเรามีการชำระหนี้มีใบเสร็จมีหลักฐานฉะนั้นว่าหลักฐานตรงนี้มันเป็นสิ่งสำคัญ บางครั้งการที่เราไปชำระหนี้ ฝ่ายของจำเลยเองฝ่ายลูกหนี้เองก็ควรจะเก็บหลักฐานไว้เหมือนกัน ว่าเราชำระหนี้ครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่นะครับ เอาหลักฐานไปถามว่า จำเลยเนี่ยได้มีการชำระหนี้ครั้งสุดท้ายตั้งแต่วันที่เท่านี้นะ ถูกต้องไหม ถ้าเขาบอกว่า ไม่ถูก แล้วถ้าว่าไม่ถูกครั้งสุดท้ายจำเลยชำระเมื่อไหร่ ชำระจำนวนเงินเท่าไหร่ นะครับหรือเขาอาจจะบอกว่าไม่ทราบ นึกออกไหมฮะ เราก็เอาหลักฐานเอกสารที่เราเตรียมไปถามเลย นี่คือเอกสารที่ทางโจทก์คือธนาคารออกให้กับจำเลยในวันที่จำเลยไปชำระหนี้ครั้งสุดท้าย ใช่ไหม นะครับ หลังจากนั้นเราก็ให้ พยานตอบแล้วก็อ้างส่งศาล เราก็จะได้รายละเอียดในวันชำระหนี้ครั้งสุดท้าย แล้วก็ไม่มีการชำระหนี้อีกเลยหลังจากนั้น ไม่มีการทำสัญญาประนีประนอมยอมความไม่มีการชำระหนี้อีกเลย จนมาฟ้องในวันฟ้องวันฟ้องก็คือดูหน้าคำฟ้องนั่นแหละมาฟ้องคดีเมื่อไหร่ยังไง ไม่ได้มีการชำระหนี้บางส่วนไม่ได้มีการชำระหนี้เพิ่มเติม นับระยะเวลาจากวันที่ชำระหนี้ครั้งสุดท้ายมาจนถึงวันฟ้องเป็นระยะเวลา กี่วันกี่เดือนกี่ปี นะครับเบิกความประมาณนี้ในเรื่องของขาดอายุความ นะครับหลังจากนั้น เวลาเราจะสืบฝ่ายเราเราค่อยมาเบิกความยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าเรา ชำระหนี้ อะไรไปบ้างชำระครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ นะครับ มันจะได้สอดรับไปกับพยานของโจทก์ที่เบิกความถามค้านตอบ เราถามค้านไป นะครับ หลักๆคือถามว่า ทำ บัตรเครดิตเมื่อไหร่และได้มีการชำระหนี้ครั้งสุดท้าย เมื่อไหร่วันที่เท่าไหร่จำนวนเงินเท่าไหร่และหลังจากนั้นไม่ได้มีการ ชำระหนี้เพิ่มเติมไม่ได้มีการทำสัญญารับสภาพหนี้ไม่มีการทำสัญญาปรับปรุงโครงสร้างหนี้ มาจนถึงวันฟ้องคิดระยะเวลาได้กี่ปีกี่เดือนกี่วัน นะครับ ระบุให้ชัดเจนเท่านี้ก็ ถือว่าใช้ได้แล้วในประเด็นเรื่องการต่อสู้เรื่อง คดีขาดอายุความลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับ เดี๋ยวเอาไว้พรุ่งนี้ค่อยพบกันใหม่ สำหรับวันนี้เอาประมาณนี้ก่อนครับสวัสดีครับ